สวัสดีค่ะซอนะคะ Supannee in Turkey ค่ะ วันนี้นะคะซอมีนัดนะคะกับน้องนักศึกษาไทยนะคะในตุรกีค่ะ น้องเนี่ยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาลานนะคะที่เมืองอูฟานี้ มีเพียงคนเดียวนะคะที่เป็นคนไทยนะคะนักศึกษาไทยนะคะที่มาศึกษาที่เมืองนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะไปกินไปชอปกันที่ไหนบ้างนะคะ วันนี้ขออนุญาตสามีออกมาหนึ่งวันค่ะ ฝากเขาเลี้ยงลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านค่ะ
เพื่อนบอกที่ไปอังการา
อะไรนะ
ที่ไปอังการา
ใช่
เพื่อนหนูบอกเจอคนไทยคนอุฟา
โดนหน้าได้ไหมอะได้ใช่ไหม วันนี้ได้มาเจอน้องที่อยู่เมืองเดียวกันนะคะ
สุดท้าย
ชื่ออะไรนะคะ
ซามิยา
ฟามิยาเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันอีกที เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนเนาะ
ใช่
โอเค อะไรนะคะ
ชื่อว่าพิซิโคปัสคือเป็นเป็นโดนัทที่แบบเผ็ดมากๆเนื่องจากว่าข้างในเนี้ยเขาใส่พริกสด
อ่า อ่า
เป็นพริกสดที่ที่เป็นพริกเผ็ดพริกตุรกีมันมันจะมีทั้งแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดอันนี้จะเป็นพริกที่เผ็ดมากๆก็เลยจะเป็นเมนูที่แบบคนมาเลคนอะไรแล้วคนต่างชาติมาก็จะมากินที่นี่เพราะว่ามันเผ็ดแล้วก็มีซอสที่เป็นคนเอเชียชอบก็คือจะเป็นซอสแบบชุ่มๆเลยปกติบางร้านโดนัทเนี่ยเขาจะเป็นแบบโดนัทแห้งๆ
อ่า อ่าฮะ อ๋อเหรอ อ่า อ่าฮะ
บางคนจะไม่ชอบแล้วก็กินคู่กับพริกพริกดอง เปรี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยมาก
อ่า
อยากให้พี่ให้พี่สาวลองชิมว่าชอบไหม
อ่าโอเค ข้างในนี้เป็น
เป็นไส้โดนัทจะมีไก่มีเอ่อมันฝรั่งแล้วก็
มีซอส
มีพวกของเอ่อแตงกวาดองซอสซอสเฉพาะ
อ่าแล้วแล้วก็ห่อกินแบบนี้เนาะ
ใช่ก็ ดึงเอาเลยแล้วกิน มันก็ดึงก็ยัดพริกพริกเนี้ยเข้าไปข้างในก็ได้หรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้กินเป็นแก้ม
เหมือนเป็นเครื่องเครื่องเคียงเนาะ
ใช่ใช่เขาจะให้มาฟรีๆเลย
อ๋อ เติมได้ตลอดไหมคะ
ก็ถ้วยหนึ่งเพราะบางทีก็กินไม่หมด
เรากินไม่หมดอยู่แล้วเนาะอ๋อกินไม่หมดมันเผ็ดมาก
ใช่เพราะมันก็เผ็ดเผ็ดเผ็ดเหมือนกันใช่ โอเค
ถือว่าอูฟาเป็นเมืองที่อาหารรสจัด
อาหารอร่อยคนอาหรับเขาบอกว่าเป็น
ถูก
เอ่อมาเอ่อมากานุปามก็คือเป็นสถานที่ของอาหารเป็นสวรรค์แห่งอาหารที่
อ่า
คนจะรู้กันว่าอุฟาเนี่ยจะเป็นที่ที่อาหารอร่อยที่สุดในตุรกีแล้วก็ยิ่งมีความเขาเรียกว่ามีรสมีรสที่จัดจ้านขึ้นมาหน่อยจากเมืองต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแถบพวกอิสตันบูลนี่เขาจะกินจืดกัน
อ่า อ่า
บางที่ก็ไม่กินเผ็ด
คนส่วนใหญ่ไม่รู้เนาะ คนส่วนใหญ่ไม่รู้
ใช่ใช่
ถ้ารู้เนี่ยเขาก็มาลิ้มลองเนาะ
ใช่ ใช่ถ้าสมมติว่ายิ่งไปพวกตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็จะได้ยิ่งยิ่งได้กินอาหารที่แบบอร่อยมากๆ
อื
เพราะเขาเขาก็จะกินเผ็ดเขาทำพริกพริกป่นเองพริกพริกป่นสดๆเออเขาเรียกอะไรนะ
ม
ทำเองแล้วก็เป็นพริกเผ็ดๆบางทีเขาไม่ขายเขาก็จะแบบได้เป็นรสชาติอีกอย่างหนึ่งที่แบบอร่อยมาก
อ่า โอ้ ขอบคุณมากความรู้ใหม่ <laughs> ที่พาพี่มาเปิดประสบการณ์ <laughs> อาหารอูฟา
ๆผัด
โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเนาะ โอเค
อืม เผ็ด มีรสชาติเผ็ดเลยคนไทยน่าจะกินได้เลยแหละ ถือว่าเผ็ดมากเลยนะจริงๆอืม ไม่ต้องแก้มกับพริกแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามากินไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องกินพริกเลยนะเพราะว่ามันเผ็ดมาก
มันติดใช่ เบอร์เกอร์คิงมันแพงอ่ะพี่ห้าสิบอ่ะ ห้าหกสิบแล้วหกสิบแล้ว
เราจะไปไหนกัน
เราจะพาพี่ซอนะคะเดินเที่ยวเมือง เที่ยวเมืองอุตฟาจะเป็นแบบใน
คน
market
คนคนน่าสงสารตัวเอง <laughs> ไม่ได้เที่ยวนะต้องต้องพาให้น้องพาเที่ยวเออ
เออ อืมใช่
โอเค
แล้วเนี่ยจะพาดูว่าตรงนี้มีอะไรที่แบบ
เราไปไหน อืม
แบบเขาเรียกเด่นๆที่คนเขามาซื้อกัน
เราคงไม่ได้มาครั้งครั้งแรกเดี๋ยวเราจะต้องมาอีกนะเพราะเราน่าจะยังไปไม่ทั่วนะ
เออ ใช่ แต่พี่ซอคงได้มาจะได้แบบรู้ว่าเออตรงไหนมันอยู่อันไหนอะไรอย่างนี้
<laughs> นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ใช่เพราะบ้านอยู่ตรงนี้ก็เลยแบบเออพี่ซอต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้นะ
เออ นี่เรามาถูกคนนะเนี่ยไม่งั้นนี่เราถ่ายวิดีโอไม่ได้เพราะมากับสามีสามีไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
<laughs> โอเค
โอเคค่ะ
ไปดูไหม
ไปไปเป็นพวก gift shop เหรอ
เป็นพวกของอารมณ์แบบขายของ บอกไม่ถูกอ่ะ มีดมืดอะไรทุกอย่างอันเนี้ยถูก
นี่ผ้าคลุมผมเพียบเลยนะ เนาะอืม
อันเนี้ยจะแบบสิบยี่สิบลีเท่านั้น
มีเพื่อนมาอย่างนี้พี่กล้าถ่ายหน่อยนะไอ้ที่ทำไอติมนี่แหละ
ไม่ใช่ไหมที่ทำไอติมหรือเปล่า
เออเป็นซิลิโคนอ่ะ
พี่อันนี้ก็สวยนะเนี่ยพี่ดูดิเป็นกลม
นะ อืม ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ
ๆนี่ไงที่ทำไอติม
เพราะไม่มีราคาขึ้น
เหมือนถามมันจะมีคน มีพวกตะกงตะเกียบ
เฮ้ยจริงเหรอมีตะเกียบด้วย ฮัลโหล
แต่ว่าจริงๆไม่ จำไม่ได้แต่ว่ามี
พี่ว่ามีอะไรน่าดูเยอะเลยนะ
อืมแต่ว่าจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน นะคะ นิโกสก็จะแพงมากๆดูเดี๋ยวนี้น่ารัก
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันเป็นไม้อ่ะ
วางพวกของถั่วอะไรเงี้ย มันซื้อก็เลย
จริงจริงๆมันก็ไม่แบบมันก็ไม่ใช่อะไรที่แบบเราถนัดหรอกใครจะรู้ใช่ป่ะ อืม
เราตามหรูมากข้างใน
โอ้โห ถ้าเตาไม่พังนะคงได้เสียตังค์วันนี้อะเตาพังนี่ โอ้ขอบคุณนะที่พามา
ได้ ไม่เป็นไรด้วยความยินดีที่พาพี่เสียตังค์รู้สึกโอซาก็มี
<laughs> โอ้ยอุปามี ดูซิแทนเราแค่ไม่รู้เพราะเราอยู่แต่ในบ้าน
เท่าไหร่สิบลียี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
มันเล็กหรือว่าของมันเยอะก็ไม่รู้นะ
นี่ตอนแรกๆไม่เท่านี้
ตะกร้า เบเกอรี่ อันนี้
ที่ใส่กองชามั้ง
อ๋อ
อืม
อ่า เหมือนผ้า
ต้องรีด
ผ้ามันทิ้ง อย่างเงี้ยชอบว่าไม่ต้องรีด
ใช่ม้วนเลยไงแล้วมันมันไม่ต้องจัดตรงเข้าหน้าแล้วก็
อ่า
หัน
ก็ดูโอเคเนาะคุณภาพ
อันนี้ผ้าดีนะพี่เนี่ย
อืม
อันเนี้ยเข้าหน้าแบบเข้าหน้า เหมือนบางอันมันจับมันก็รู้ อืม อันนี้ก็สวย
อืม เราไปกันต่อ
เออ
เขาเรียกว่าย่านอะไรนะ
แดดไม่น่า เรียกแมร์เกส
นะ พี่ก็จำไม่ได้แล้วเห็นไหม
ก็อยู่ในแมร์เกส
เดินสะดุดก็หลุ
คือในเมือง
ก็แบบ ก็ลืมละชื่อ
แมร์เกสก็คือในเมือง
ย่านนี้เหมือนประตูน้ำบ้านเราได้ไหม
ไม่
ได้ไหม
บอกบอกไม่ถูก มันก็
มันก็เป็นย่าน ย่านท่องเที่ยวเนาะของอูฟาเนาะ
ไม่เคยไป
ชอปปิ้งใช่ปะเนาะ
ใช่ ตามมาคือ
แนวเสื้อผ้าเนาะ
ก็แพงขึ้นเยอะเลย สวยไม่หนูหนูกะว่าจะซื้ออันนี้
ไหนนะ ไหนสิ
มันเป็นสองชอบไว้แบบคุณโทรพูด
ทูโทนนะ
ร้อยยี่สิบ เอง
ร้อยยี่สิบเถนะ
ถูกนะพี่เชิ้ตถ้าไปเทียบกับมันแล้วมันยาว
อืม ก็จริง
ถ้าไปเทียบกับอันอื่นไม่สวย
ถ้าซื้อแบบดีๆแล้วมีคุณภาพเลย
สวยนะพี่แบบ
อยู่
แล้วมันเชิ้ตมันใส่ได้ตลอดไง
มันไม่ มันไม่ มัน เขาเรียกอะไร มัน มันไม่ล้าสมัยเออ
อืม ใส่เที่ยว
อืม ออกดีกว่า <laughs> ทำไมดูเหมือนคนมันน้อยอะยะ
<laughs> กลางวันเขาไม่ออกกันหรอก
อ๋อเหรอ
นับว่าเป็นกลางวันอยู่ไงแดดร้อนเขาต้องรอให้เย็นๆด้วย
อ๋อเหรอ อัน อันนี้ อันนี้ยังกลางวันอยู่เหรอ
ไม่มันยังแดดมันยังนี่ไงเขาแบบห้าหกโมงเย็นไป
อ๋อ แดดมันยังแรงอยู่เงี้ย
ใช่ เหมือนแบบกลางคืนแค่ออกแบบนั่งที่ปาร์คกันตีหนึ่งตีสองนะ
อ๋อ คลิปนี้นี่เธอเป็นนางเอกเลยนะ เอาจริง
เขินไปเด้อ
<laughs>